โอเคค่ะ ก็สวัสดีกันด้วยนะคะวันนี้ค่ะก็
ดูแบทดูแบท
ไม่เกม Minecraft นั่นเองค่ะ เอ่อ นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปเกมกันเลย แต่ว่าเราจะตัดเอานะคะ
โอเคค่ะ ก็มาเจอในเซิร์ฟนี้แล้วกันนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจำชื่อเซิร์ฟไม่ได้แล้ว เฮ้ยบังกล้อง โอเค แต่ก็เดี๋ยววันนี้เราก็ได้มาอยู่กับแขกรับเชิญค่ะ นี่นี่นี่
สวัสดีค่ะ
<laughs> นี่แน่
เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาตัดไม้
ไม่เห็น
เดี๋ยวตัดไม้ เดี๋ยวโดนัทตัดไม้โอ๊กมานะ งั้นเดี๋ยวพี่ตัดไม้ขาว
จะจะจะ
ไม้ขาวไปไหนกันหมด นี่มาทางนี้ อู้ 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 แลกมันได้คนเดียว อ้าว โดนัทไปไหน
ตัดไม้อะค่ะ
มาตัดนี่
เดี๋ยวตรงนี้ก็ได้ค่ะ
เอ๊ะ ตรง ตรงนี้หรือเปล่า ใช่โดนัทไหม ใช่หรือเปล่า รู้สึกมืด แป๊บ โอเค แจ้งละ ใช่แล้ว ใช่แล้ว เฮ้เออ
เอ้ย
เออ ใช่ใช่ งั้น ตัดไม้โอ๊กสักสองต้น
มองไม่เห็น
เออ สามต้นก็ได้ ปรับมันหอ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 นแข็งหอนแข็ง
เห็นแล้วค่ะ เอา
อืม ขึ้นมาแต่เช้า อืมมีกระเทียมด้วย ใช่ใช่ เออ เดี๋ยวจะต้องหาบ้านด้วยใช่ไหม
พื้นที่
ทำบ้าน เออ นั่นแหละ หาพื้นที่ หาบ้าน หาบ้านมาแต่จะเจอกางเกงหาย หึ คุณไปอาบน้ำที่ไหนกางเกงหาย อู้ แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล
คุณไปเกินไปแล้วค่ะ
แอปเปิ้ล เขาบอกกางเกงหายไง
ได้มาสิบอันพอดีค่ะไม้
พี่ยังได้เจ็ดอยู่เลย ช่วยพี่ตัดไม้ขาวหน่อย เอาสักประมาณหกสิบสี่ก้อน
ฮะ
เยอะไหม เอา
น้อยมาก
งั้นสักประมาณสิบต้นพอ ที่พี่ตัด
น้อยมาก
พี่ตัดมาสองต้น งั้นโดนัทตัดมาอีกสองต้นนะ
เราเล่นพีบีรอบสองไปแล้วนะ
เราจะทำ
ไม่อดเล่นนะเพื่อน
เราจะทำ
ให้เขาพูดออกมา
ฮัลโหล ดังไหม <laughs> เด็กแว้นครับ เด็กแว้นผ่านหน้าบ้าน ติดอะไรเนี่ย
จิตใจ
ติดใจ เว้ยคะ
ได้กี่ต้นแล้วหมดแล้วค่ะต้นไม้ที่มาเองค่ะ
เอาไหนไม้ขาวอ่ะ
เอา
ที่บอกให้ตัดไม้ขาวเนี่ย
Hello
<laughs> ตัด ไม้ขาวมาสองต้น
it's me ไม่ตัดไม้นะคะไม่ต้นต้น
ตัดไม้ขาวไปแล้ว
เดี๋ยวฟันฟันคุณแป๊บนึง
ตัวครับยังไม่ต้องทำนะเราตัดไม้ไปก่อนมันจะเสียเวลา
โอ๊ยโอ๊ยขอบคุณคุณ
ทำอย่างไรเหรอ
รู้จักความมันหนังเหรอ
พี่พี่ได้ต้นต้นไม้ขาวมาสองสองเลยเหรอยี่สิบ อ๋อพี่นึกว่าโดนัทไม่ใช่ โอ๊ย อุ๊ย อุ๊ยเจ็บจริงด้วย คิดว่าจะไม่เก็บพี่ได้ต้นมาสองอันนะ อืมเอาแกะด้วยแล้วกัน
ให้หนูตัดกี่ให้หนูตัดกี่ต้นคะเนี่ย
งั้น ถ้า ตัดไม้ขาวอีกสองต้นดิ เอาแกะ
อดเล่น พีบีรอบที่สองอะ
พี่อยากให้ตัดตรงนี้พี่ตัดตรงนี้
เล่นจบไปแล้ว ตอนบ่ายสอง
โอเค
เล่นตั้งแต่ก่อนบ่ายโมงยันบ่ายสอง
หัวเราะทำไม งงเลย โอ๊ยรู้สึกจะแหลกๆอุ๊ยเฮ้ยสวยอะ
อะไรสวย
ป้ายหน้าบ้านเขาเลย
ก็นึกว่าท้องฟ้า
อ้าว นายเก็บเนื้อหมูไปทำไม ดี
หนูก็นึกว่าท้องฟ้าสวย
อ๋อแล้วโดนัทอยู่ไหน
ทุกคนมาเอาเพชรไปเอาเพชรกันเถอะไม่ตัดละ
ทุกคนมาเอาเพชรเอ้ย แล้วแอดมินอยู่ไหนวะ
เอา
ไม่ใช่ฟิลลิ่งอะไรไม่รู้
ไม่ใช่แอดมิน
อุ้ยเดินเกิน
ไปเอาเพชร
แล้วเขาอยู่ไหนอะ
ยะนะ น่าจะไปอยู่จุดเกิด
ตีฟเกมเมอร์ใครวะไม่รู้จัก เออเฮ้เออเฮ้ไหนไหนไหนคนไหนบอกให้มาเอาเพชรอ่ะไม่ใช่คนนี้
ไม่ใช่ค่ะ คนนี้เปล่า
คนไหน
ไม่ใช่
เออจะ
ในบ้านนั้นหรือเปล่า
เราต้องตามหาชื่อคนนั้น ใช่แล้ว
ใครที่
ดูบ้านด้วยหน่อยได้ไหม ดูบ้านด้วยดิ
อันนี้มันคนพูดมาก
อ๋อพูดมากเฮ้ยพูดมากเหรอเดี๋ยวฆ่าเลยนะ เฮ้ย
อยู่ตรงนู้นหรือเปล่าโน่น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 เขาแจกของอยู่ตรงนู้น
อ้าวนัดอยู่ไหนแล้ว
นี่มานี่ค่ะ
เขาบอกห้ามเข้าไม่ใช่หรอ
ถอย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 
อ้าวบอกห้ามเข้าดิเขาบอกว่า
เข้าได้ห้ามคนอื่นเข้าเอา
อะไร บอกว่าแอดและอิง อี เอ็น จี ไง เข้าได้
ไปตัดต่อ
ห้ามคนอื่นเข้า
ไปไปต่อ
อุ้ยไม่เอาก็ได้ แอดขี้งก ให้คนอะไรไม่รู้ บอกว่าตัดไม้ขาวเฮ้ยเฮ้ยยากยากยากเอาค้าง อืมพี่ได้ไม้โอ๊กมาหนึ่งอัน
หนูเจอแกะ
เออข้ามมาเลยข้ามมาเลย
แกะหนังสือ
เจ็บ อืม ไหนหนังสือพี่ไม่เห็นหนังสือเลย
หนังสือมันอ่านไปแล้วค่ะ
อ๋อ
อิงออกไปแล้วค่ะ
อืมอิงออกได้งั้นเราเข้า
เอา
<laughs> ยังไงวะ พี่พูดกับตัวเองพี่ยังงง มาตัดไม้ขาวมาเยอะๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีว่างจัง ดูสิ
เดี๋ยวเราไปสร้างบ้านตรงนู้นดีกว่า
มีไม้ไผ่ด้วย
ไม่ให้เอา ไม้ขาว แค่พูดว่า ไม่ถึงไม่ใช่ถึงทำไมไม่ได้เลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวเราไปฟังนี่กันครับ เดี๋ยวหาบ้านไม่
สีแดง
ล่ามีแกะเยอะนะคะ
จริงๆไม่เยอะ แกะมันจะมีตรงที่ พอแล้วตัดไม้ต้นนี้
ราบคาบเลย
ต้นที่ต้นเลยอืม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 
แบบชนะแบบอือไม่มีวันที่จะแพ้อีกแล้ว
ห่วยมันพูดเลยนะเนี่ย ตั้งตรงดินหรือตรงทรายดีตรงทรายนี่สวยกว่า
อ่า
อืมมาสิจ้าหนู อยู่นู่นเลย มานี่กลับหลังหัน หันหลัง เฮ้ย อยู่กลางอากาศเห็นไหม
แล้วจะแกะของได้ไหมอ่ะ
โอเคโอเคเออเอามาเยอะๆเลย
มันไม่ใช่เสียง
เอ้ยไม่ต้องยังไม่ต้องยังไม่ต้อง
หาชื่อ
ยังไม่ต้องเอ้ยไปตัดขนมันมาเอาที่ใครที่ตัดมีเหล็กไม่ใช่หรอ แล้วทำไมพี่มีมีเหล็กแค่สิบ
เดี๋ยวค่อยเล่นอีก
โอเค
เอ้ยตอนนี้มีมีดแล้วนะ เขาทำมีดแล้ว
เอ้ยมี ขาดละ
เอ้า ทำไมยังบอกให้หนูเลย
ไม่ ไม่มีทาง จะไม่มีทางฆ่าเอาแกะขนแกะออกมา
งั้นก็
เราต้องการปลูกรถด่วนเราก็ต้องข้าวด่วน จะทันหรือ
ไม่ทันหรอก
อู้ นี่
ไปแล้วเหรอ
พี่ได้ขนแกะมาแล้วนะ
พี่มีเหล็กกี่อันนะ
พี่พี่มีขนแกะสองอัน
เหล็ก
อ๋อพี่มีเหล็กสิบห้าแล้วตอนนี้เมื่อกี้สิบเจ็ด พี่เจอแกะนู่นอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวพี่ไปเอาขนแกะ
ไม้ไผ่
ตัดไม้ไผ่มาเยอะๆแกะจ๋าแกะแกะจ๋าแกะ
ทำเสียงที่พับพิง ทำเป็น
ตรงไหนวะโอ้โอเคโอเคพี่ได้พี่ได้ขนแกะมาเยอะเลยพี่ได้มาหกอันแล้ว
ค่ะ
งั้นก็ทำเตียงได้แล้วใช่ไหม
หนูได้มาสองอันอยู่เลย
จะทำที่ขุดทองแล้วแล้วก็เอามาแลกเปลี่ยนกับปืนด้วย <laughs>
เลยเออใช่ละเกาะตรงนั้นแหละที่พี่จะทำบ้าน
ตรงนั้นเหรอ
อืม
หนูไปเอา
พี่ได้ขนแกะมาแปดอันละไม่รู้จะเอาแล้วอะไรนะ อู้อู้
เจออะไรคะ
เปล่าเปล่าพี่แค่เผลอกดไป ปุ่มเนี่ย เนี่ยปุ่มเนี่ย <laughs> เอาปิดปิดปิด
แก๊งนี้คนที่สิบเจ็ดอ่ะผมคนที่สิบสามนะครับ
เฮ้ย
หนูปิดเสียงก่อน ปิดเสียงให้มันนิดนึง
ตอนนี้เสียงเขามีจุดจุดเด่นมากเลย โอเค ตรงนี้เหรอ
นี่มีม้าด้วย
ข้ามม้ามาเลย เพราะว่าจะจะเอาหนัง
มีวัวด้วยนะคะ
อืม ก็เอาหนังด้วย เอาเนื้อมัน
เดี๋ยวหนูขอคราฟดาบ
งั้นก็ฆ่าแกะมาด้วยแล้วกัน
ไม่มีแกะไม่เห็น
มี มี มีตรงนี้ ตรงนี้ พี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฆ่าเองก็ได้
พี่มาทางนี้หน่อยเราต้องใช้ของ
เอาแกะปิวเลยครับ เออ แกะปิว อืม แหลกครับ
ต้องใช้ของหินด้วยก่อน <laughs>
ของหิน เออ มายุค มายุค <laughs> มนุษย์ยุคหิน ตรงนี้ฝนตก พี่ไปทะเลทราย พี่ไม่ชอบฝนมาก อุ๊ย
โอ้ยฝนตกเอาตีตีคะ
ก็ตรงนี้มันก็ฝนตกนะ
เอา
โอเค แอดปิดฝนละ
นี่ไง
แอดปิดฝนของแอดไม่ตกแต่ของเราตก
แล้วก็ปิดมั่ง
ก็เราปิดไม่ได้ มันไม่เหมือนไอ้นั่นอะ
อ๋อลืมไป
เออ นัดรีบกลับบ้านมาก่อน อุ้ยรู้สึกเครื่องร้อน งั้นเดี๋ยวพี่ครับ โต๊ะ
หนูยังฆ่าวัวได้ตัวเดียว
โต๊ะครับ โดนัทครับหรือยังโต๊ะครับอ่ะ
ครับแล้วค่ะแต่มาไว้ตรงนี้
อ้าวพี่ครับแล้ว
ช่างเถอะ
มีไม้ขาวเยอะป่ะ
มีสิบเก้าอัน
อืม ครับให้เป็น ครับครับให้หมดเลยครับให้ครับหมดเลย
แป๊บนึงค่ะวัวตัวนี้ไม่ได้เลยเลย
อย่าเสียใจไปเลย
พี่ก็ไม่ได้ว่างั้นเถอะ
ก็ งั้นพี่จะเอาเป็นดาบเหล็ก
หนูเอาดาบหินไปก่อน
เดี๋ยวพี่ค่อยครับดาบหิน พี่ไม่มีหินแล้วตอนเนี้ย
หนูมีเหล็กไม่มากมีแค่ห้าสิบเจ็ดอันเอง
เขาที่ตัดไม้มาก่อน ห้าสิบเจ็ด ดูพี่เหลือสิบแล้วตอนนี้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ห้าสิบสี่
แบ่งหินกันมั่งดิ
เอ้ยยังไม่ได้ขุดอะไรมาเลย
งั้น งั้นเดี๋ยวพี่ เอ้ย แบ่งเหล็ก
เดี๋ยวก่อนค่ะ
เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเอาไปรวมกัน เดี๋ยวพี่ขอตั้งจุด จุดส่งตรงนี้เลยแล้วกัน อ่า ตั้งบนโต๊ะคราฟนี่เลย
พี่คะเอาไม้ขาวไปก่อนนะเดี๋ยวค่ะหนูตั้งจุดส่งก่อน
ตอนนี้สิบสองนาที ยาวมาก
เสียงมันดูแหบๆ
โอเคค่ะ ยังไงนะคะ วันนี้ part นี้มันยาวมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ยังตื่นอะ อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเจ็บ
ขอโทษค่ะ
เจ็บ เจ็บ